เอาแล้วครับทุกคนนี่ก็เป็นอาทิตย์ที่ 2 ของ Legend Festival ปี 2025 แล้วนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ผมน่าจะเกลือที่สุดตั้งแต่ Legend Fest มีมานะฮะทุกคน ในจุดนี้ถามว่าทำไมไม่มีคลิป showcase หรืออะไรก็ตามออกมาทุกคนคำตอบคือผมก็ยังเกลืออยู่นะ คิดว่าตอนนี้ น่าจะลงไปกับตู้ซุปเปอร์โกจิต้าประมาณ เกิน 20,000 ไปได้ละเนาะอาจจะเหยียบ 30,000 แล้วก็ได้นะครับ จุดนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเนาะก็แต่วันนี้ไม่ได้พูดมันมาพูดถึงเรื่องความเกลือผมเป็นการพิเศษหรืออะไรนะทุกคนก็มาอัปเดต patch แล้วก็เรื่องของสุ่มดีไหมของอาทิตย์นี้อีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็ไปดูเรื่องของอัปเดตอาทิตย์นี้นะครับ ก็มีอะไรเข้ามาเล็กๆน้อยๆเนาะก็ไม่ได้ถึงขั้นเยอะนะครับทุกคนแต่ก็ถือว่าน่าสนใจหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ อย่างแรกที่สุดก็คือเรื่องของตัวละคร Free to Play ล่าสุดตัวใหม่นะครับทุกคนก็คือจีเลนร่าง Full Power นั่นเองนะครับตอนใน live stream เนี่ยผมหลุดขำเลยจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ กับการที่จีเลนมาเป็นตัว Free to Play รอบที่ 108 เนาะก็ พี่แกจะเป็นได้แค่ Free to Play จริง ๆ หรือเปล่าทุกคน จะไม่มีตัว LF ตัวใหม่จะไม่มีตัว Ultra แล้วเหรอนะฮะแต่ก็นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับ part 3ก็เป็นได้เนาะทุกคนเนาะแต่ก็ ไม่รู้เดาคาดเดากันไปแล้วกันนะทุกคนนะอาจจะยังไม่ชัวร์ 100%เนาะว่า part 3อาจจะเป็น MUI หรือเปล่า อันนี้ก็นะเราก็เห็นไปแล้วจาก Anniversary ตอนนั้นก็มีจีเลนมาแต่ว่า part 3ก็ ไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ MUI เนาะทุกคนเนาะก็รอดูกันไปเนาะว่าจะเป็นการชี้พงให้กระรอกหรือเปล่านะฮะรอบนี้ โอเค ส่วนต่อมาก็จะเป็น Co-op Season ใหม่นะครับทุกคนรอบนี้มาเป็น ไปกูฮังกับอาจานิมบ้าใช่ไหมน่าจะสู้ไปกูฮังปะเออใช่บอสเป็นไปกูฮังนะครับแล้วก็จะได้ Equipment อันนี้น่าจะเป็นของใครเนี่ยของทีม Movie เลยเนาะเพิ่ม Blast Defense Pure กับ Strike Defense ก็น่าจะเหมาะกับฝั่งจานิมบ้ามากกว่านะครับแต่จริงๆก็ใส่ได้ทั้งคู่แหละ ใครอยากให้ซูเปอร์กีตาร์ถึกขึ้นหน่อยก็ใส่ได้เนาะเอ้ยไม่ได้นี่ <laughs> เดี๋ยว Equip Condition อ๋อเออใส่ได้ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็น Fusion Warrior หรือ Powerful Opponent เนาะโอเคได้ทั้ง 2 ทีมเนาะเพราะ Super Gogeta มันค่อนข้างป่อนะทุกคนนะเออใส่นี้ช่วยก็อาจจะดีนะสำหรับใครที่เล่น Movie นะครับ แล้วก็ raid บอสใหม่มาแล้วนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นรอบนี้เป็นซูเปอร์โกจิต้าเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ผมพูดรายละเอียดนิดนึงเนาะหลายคนถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องmission ใช่ไหมคือมันจะมี mission ตรงนี้นะครับทุกคนการลง raid ทุก wave เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีได้อันนี้นะครับทุกคนเนี่ย Raid Honor คืออันนี้นะครับเหรียญอันนี้ ซึ่งเราจะต้องลง raid ให้ครบตามจำนวนเนี่ย คือไอ้ limited time reward เนี่ยคือที่ลงได้ 3 ครั้งต่อวัน มันจะนับแค่ 3 ครั้งนั้น ทุกคนลงเพิ่มจากนั้นไม่ได้ ก็คือ ถ้าจะเอาให้ถึง 9 เนี่ย เราต้องเล่น 3 วันติดแล้วลงให้ได้ 3 วัน3 ครั้งต่อวัน 3 วันถึงจะได้ Raid Honor เนาะเพราะ Raid Honor เนี่ยสุดท้ายมันจะเอาไปแลกเรื่องของไอ้นี่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวนะ ผมเช็ค ไหนว่า Raid Honor อันนี้นะฮะทุกคนเนี่ยถ้ารวบรวม Raid Honor ครบถึงเท่านี้เท่านี้เนี่ยอย่าง 5 อันเนี่ยจะได้ Multi Assist Power 600 ก็อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับ ตรงนี้สำคัญนิดนึงเนาะ โอเค แล้วก็พูดถึง co-op ไปแล้ว raid ไปแล้ว แล้วก็จะมาเป็นเรื่องของแพลตินัมตัวละคร Ultra ที่ไม่ได้มีใครขอร้องหรือไม่ได้มีใครอยากได้เป็นการพิเศษนะครับ ทุกคนก็ นาเมกโกคูนะครับ ตัวแรกสุด free to play เนาะก็อันเนี้ย ได้มาไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนทุกคนจากดูที่โอเมก้าเชนลอนได้เป็นตัวแรกใช่ไหมตัว free to play เนาะอ่ะดูกันนิดนึงสล็อต1 HP 30% Strike Blast 100% Defense อีก100แล้วก็เพิ่ม damage ไปเลย 270%โอ้โห ตัวเลข เพิ่มเยอะมากนะทุกคน damage guard 180%โอเค ก็คือจะเป็นตัว modern เลยตัวสมัยใหม่ได้เลยนะครับ ส่วนสล็อต3ก็คือพอใช้การ์ดเขียวใช่ไหมจะมีคี70%มีกัน cover change 5วิมีดราก้อนบอล2ลูก โอ้โห การ์ดเขียวดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แล้วก็ถ้าโดนศัตรูลดคีศัตรูอีก 15 ส่วนสล็อตสุดท้ายคือปลดที่ 7 ดาวขึ้นไปก็คือเข้าสนามจั่วการ์ดแดงเติมเลือดเติมคี80 โอเค คีคงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวนี้อีกต่อไปแล้วนะฮะทุกคน คีเพิ่มคี80 นี่เดือดมากเนาะแล้วก็มีการ cover change 5วิโอเค ก็ plain ๆง่ายๆ easy นะทุกคนเข้าใจง่ายเพิ่ม stat เยอะๆไป แล้วก็เพิ่มกัน cover change ให้มันเติมคีให้มัน ก็ น่าจะเป็นตัวละครที่เอามาเล่นได้นะทุกคนนะ ตัวละครนี้ก็คงจะ ก็ตัวสีแดงเนาะ เอาไปสู้ซูเปอร์จาเนบ้าก็คงพอได้นะครับทุกคน ก็ stat เนี่ยดูดีเลยเนาะแต่ความสามารถก็คือไม่ได้เพิ่มอะไรเป็นการพิเศษก็แค่เพิ่มแค่ว่า โอเค เล่นได้แหละเนาะกัน cover change พร้อม stat พร้อมนะ ก็ดีถามว่าดีไหมก็ดี แต่ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับทุกคนสำหรับแพลตินัมของนาเมโกคูตัวแรกเนาะ โอเค ก็เรื่องของอัปเดตเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ทุกคนไปดูตู้กันเลยบอกเลยว่าตู้สัปดาห์นี้คือ มายับเลยมาเยอะมากเนาะก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมคงต้องพูดเรื่องของ 2 ตู้นี้ก่อน เอ๊ะ เอา2ตู้นี้ไว้ที่หลังละกัน เพราะเราน่าจะพอคร่าวๆกันไปบ้างแล้ว ไปดูตู้ที่มันเพิ่งย้อนมานะครับ ไม่ใช่ตู้ที่เพิ่งย้อนมา ตู้ที่มาใหม่ก่อนละกัน อ่ะ นี่ตู้ที่มาใหม่ก็คือ World Championship 2025 ถึง 2026 Pick Up นะครับ ตรงเนี้ยเราจะเห็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งอยู่ไกลๆนะครับ ก็คือหมายเลข 13 นั่นเองเนาะจุดนี้คือเราน่าจะเห็นกันไปแล้วว่าตัวละครนี้คือเทพมากๆเนาะ เป็นตัว buff ตัว sup ทีม movie ที่ โอ้โห โคตรจะคุ้มค่าที่ได้มาเลยเนาะก็ส่วนตัวผมก็เกลือแหละเนาะได้แต่มองตาปริบๆนะครับ ตรงเนี้ย rate เนี่ยค่อนข้างโอเคแหละเนาะ 0.4 แต่ว่าประเด็นคือมัน 0.4 ไล่ไปไกลพอสมควรเนาะนะครับทุกคน คือต้องพูดอย่างนี้ LF ทั่วไปเนี่ย 0.5 ใช่ไหม rate up แต่นี่ 0.4 ก็คือมันก็จะลดมานิดนึง แล้วก็อาจจะต้องวัดดวงกันหน่อย แล้วประเด็นคือ C power เนี่ยให้แค่1,000เดียวไม่ใช่1,200ด้วยนะครับ ก็ ตู้ก็ฟังดูเกลือพอสมควรเหมือนกันนะครับทุกคน step เนี่ยไม่มี step อะไรเลยเนาะก็เปิดไปเรื่อยๆพันพันพันไปเรื่อยๆได้ SP ได้ตัว Sparking ทุกรอบใช่ไหม ก็ ถามว่าดีไหมคำตอบก็คือถ้าได้ 13เนี่ยก็คือยอดเยี่ยมเลยแหละเนาะแต่อ่ะโกคูตัวนี้ก็ยังพอโอเคนะครับแกมมา12 พอใช้ได้ คู่นี้ดีเลยนะครับทุกคนเนี่ย มันให้ดูแค่นี้แต่ตู้มันไม่ได้มีแค่นี้ไงนะครับทุกคนก็ต้องดูตรง drop list ด้วยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันไล่ไปอีกไกลอยู่พอสมควรเนาะตัว LF อ่ะไม่ไกลหรอกอ่ะมีโกคู คู่God โกคูตัวนี้แล้วก็คูลเลอร์มีโกฮังเนาะก็โดยรวมแล้วก็เป็นตู้ที่ค่อนข้างจะดักพอสมควร เพราะว่า นั่นแหละนะทุกคนถ้าถามว่าคุ้มค่าที่จะเปิดตอนนี้ไหมผมว่าก็ยังไปตู้ 2 ตู้นี้ก็ยังดูดีกว่าเนาะเพราะตัวใน line up ชุดนี้คือถ้าไม่ได้ 13 ก็คงจะหาทีมลงเล่นยากนิดนึงเนาะ อ่ะแล้วก็จะเป็นตู้ rerun ทั้งหลายใช่ไหมทุกคนจะมี Golden Frieza ตัวนี้ข้ามเลยนะครับ จุดนี้ถ้ายังไม่ได้แพลตินัมหรืออะไรเนี่ยก็คือไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับ Gogeta Blue ก็นึกว่าจะได้แพลตินัมเนาะเออ ไม่รู้ว่าจะได้ใน part 2 part 3หรือเปล่านะทุกคนนะ แต่ตัวนี้สมควรได้จริงๆเนาะเพราะว่า มาเล่น movie ขนาดเนี้ยนะ เอาจริงๆผมรู้สึกว่า อาจจะมีลุ้นยังมีลุ้นอยู่นะทุกคนเนาะก็ใครที่จะรอแพลตินัมนี่ก็ต้องเปิดให้ได้ 2 ตัวขึ้นไปนะครับทุกคน ก็รอลุ้นกันไปนะ ผม confirm ไม่ได้นะ แค่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะมาใน part 2 part 3สูงอยู่นะครับ เป็นตัวบูไม่น่าปะ ไม่น่าไหม ถ้าไม่พลิกอะไรเนาะไม่น่าได้แพลตินัมเนาะแต่ถ้ายังไม่ได้แพลตินัมตัวนี้ก็ยังไม่คุ้มที่จะเปิดมาเหมือนกันนะครับ โอ้โห ตัวนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลย คิดบูนี่คือจุดนี้นั่นแหละ น่าจะไม่มีวี่แววว่าจะได้นะทุกคนนะ นอกเหนือจากว่า part 2มันจะเล่นมาจินบูซาก้าเนี่ย ก็ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คงไม่ได้แน่ๆเนาะถ้าเรียงกันถามเลยว่า 4 ตัวเนี้ยคือตัวไหน ดูดีสุดดูมีลุ้นสุดก็คงจะเป็น Gogeta Blue เนาะลองมาเป็น VEGITO Blue แล้วก็ <laughs> ไอ้สองตัวท้ายนี่ไม่ค่อย ไม่มีลุ้นได้แพลตินัมทั้งคู่เนาะแต่ถ้าถามถึงความเก่งกว่าก็น่าจะเป็น Golden Frieza แล้วก็ปิดท้ายด้วยคิดบูนะครับ ตู้พวกนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดทั้งนั้นเลยทุกคนมันดูเป็นแบบลงทุนล่วงหน้าเนาะเออแต่ว่านั่นแหละถ้าเปิด Gogeta Blue ผมก็ไม่ว่าหรอกเนาะเพราะว่ามันก็คงอีกไม่นานแล้วแหละมั้งเนาะ ส่วน 2 ตู้ LF นะครับ ทุกคนน่าจะพูดไปในคลิปสุ่มไปแล้วแหละ แต่ว่าประเด็นคือจุดนี้ถามว่าผมให้ภาษีตัวไหนดีกว่า หลังจากที่ได้เห็นความสามารถแล้วเนี่ย ผมมองว่าซูเปอร์เจเนมบ้าดูดีกว่าเนาะ คือ Gogeta เนี่ยมันเด่นเรื่อง damage จริง ๆ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยมีอะไรป้องกันตัวเองสักเท่าไหร่ disrupt ไม่ค่อยดี แล้วก็เอาตัวรอดไม่ค่อยดีไม่มี endurance ด้วยนะฮะ ก็พลาดคือตายง่ายๆเลยเนาะถ้าไม่ได้เล่นนาเมโกคูด้วยนี่คือเจ๊งแน่ๆเนาะตัวนี้นะครับ ก็ damage แรงจริง แต่คือต้องเล่นระมัดระวังเป็นพิเศษสุดๆนะครับ ส่วนซูเปอร์เจเนมบ้าเนี่ยค่อนข้างตายยากแล้วก็เอาตัวรอดดีกว่ามากๆเนาะใครที่เอาตัว safe เลยเล่นง่ายๆเนี่ยซูเปอร์เจเนมบ้าตอบโจทย์กว่าเนาะซูเปอร์โกริต้าสำหรับคนที่แบบ มีฝีมือหน่อยนะทุกคนนะเล่นรู้จังหวะรู้การใช้งานไม่เล่นเสี่ยงเกินไปเนี่ยใช้เอามาตีอย่างเดียวนี่คืออันตรายมากสำหรับคู่นี้เนาะก็ ศัตรูเนี่ยคือลำบากมากๆ ถ้าโดนมันเริ่ม combo นี่คือยุ่งเลยเนาะ ส่วนนั่นแหละซูเปอร์เจเนมบ้าอาจจะไม่ได้แรงเท่า แต่ผมว่าครอบคลุมมากกว่าเนาะก็ซูเปอร์เจเนมบ้าก็ยังเป็นตู้ที่ดีกว่า และโดยรวมคือตัวในตู้เจเนมบ้าเนี่ย ดีกว่าด้วยนะครับทุกคน supporter อย่างท่านยมบาลเนี่ยก็ดีกว่าด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเงื่อนไข การออกผลเนี่ยก็ดีมากๆ ที่ผลที่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ไอ้นี่ใช่ไหมผนึกศัตรูนะครับทุกคนแต่ว่าเงื่อนไขอาจจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าก็ดีกว่าฝั่งบาบาใช่ไหมฝั่ง แม่เท่าเนี่ยแม่เท่าจะเป็นเรื่องของการแบบ สมมุติว่าเขาเดา rush เราได้ เรามีโอกาสที่จะ เปลี่ยนการ์ดอารมณ์ประมาณนั้นแหละเนาะก็โอกาสมันน้อยมาก 10%กว่าๆนะครับ ส่วนตัวในตู้ซูเปอร์เจเนมบ้าเนี่ยตัวอื่นนี่คือดีๆ ทั้งนั้นเมทัลคูลเลอร์นี่เก่งขึ้นมาแล้วนะทุกคนถึก ตายยากขึ้นมากเลยนะครับทุกคนเก่งแล้วนะตอนนี้ <laughs> ดูเก่งขึ้นมามากนะครับเคฟล่าก็ยังเป็นตัวละครที่ดีเนาะ ก็หลาย ๆ ตัวในตู้นี้คือยังดูมีภาษีดีกว่า ผิดกับตู้ซูเปอร์โกริต้าที่แบบนอกเหนือจากซูเปอร์โกริต้าแล้วไม่รู้เอาใครไปทำอะไรเหมือนกันเนาะเนี่ยหน้าตาแต่ละตัวก็แบบ ไม่น่า work แล้วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอาทิตย์นี้นะ ผมก็คงส่วนตัวของผมนะ คงยังเปิดซูเปอร์โกริต้าต่อเนาะ ใครที่รอ part 2แล้วแบบได้ตัวที่ต้องการแล้วก็ดองรอ part 2เลยก็ได้เนาะ part 2ก็ จะมาภายในแบบ 3-4 อาทิตย์เนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ Legend Fest มาก็นี่ก็อาทิตย์หนึ่งละ ประมาณนั้นเนาะทุกคน ตรงจุดเนี้ยคือ ก็หวังว่าทุกคนจะ <laughs> ได้ตัวละครที่อยากได้ในตู้ที่สุ่มแล้วกันนะ ส่วนตัวผมก็ เกลือไม่รู้จะเกลือยังไงนะ แต่ก็ยังอยากได้ซูเปอร์กริต้าไม่รู้ว่าจะดองไป part 2ดีไหม แต่ก็ ยังเปิดตู้นี้เรื่อยๆนะทุกคนนะ ถึงจุดหนึ่งก็คงจะพอแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดไหนนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ